เลยไหมความจริงคือ ผมอัด tutorial ไป6นาที เพื่อจะโชว์ว่ามันเล่นยังไง แต่สิ่งที่ได้มาคือโปรแกรมมันดับ แล้วมันไม่เก็บคลิปไว้ให้ โอเค งั้นเราจะเริ่มเล่นจริงกันเลยดีกว่า ไหนๆโปรแกรมแม่งก็ดับไปเอ้ยแมวโอ้ยน้องน้องน่ารัก เฮ้ยนี่มันแมวในมอนฮันเปล่าวะ ผมเอาแมวมอนฮันเดี๋ยวนี่แมวมอนฮัน แม่งมีโกดักกับโปเกมอนเลย เขาสวยเขาเจ๋ง ผมชอบไอ้ตัวที่มันดูขนปุยๆมันน่ารักเลยนะผมว่า โอ้ยหมาก็ตูดด้วยโอ้ยน่ารัก รู้สึกปัญญาอ่อนอยู่เลย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้เรา ดับคิกดับคิกดับคิกวืด ดับคิกเป็นไงล่ะโอ้ด้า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  ไม่อะทำไมอันนี้เป็นห้องคนไทยนะผมลืมบอกเอ้ยตกเวทีเลย ไม่เอาไม่อยากแพ้ ขึ้นไงวันเนี้ย กำลังขึ้นกำลังขึ้น ขึ้นมาแล้วโว้ยใครทำอะไร ใครทำอะไรไว้ เอาชิดช่างแม่งไม่ใช้แม่งแล้ว ต่อยดีกว่าโอ้เราเราเราโอ้ละโอ้ยกูโดนแข่งอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้เรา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 นี่ไง โดดยกยกยก กูโดนน็อกเอาท์ จับอะไรจับอะไรเอ้ยอย่าฝืดกูดิ้นขอบคุณมากว้า โอ้ยน็อกแล้วไม่ตื่นโอ้ยหน้าเทา โอ้ตาย อะไรวะเนี่ยกูยังไม่เข้าใจเลยมันเล่นยังไง โอ้ลาวทูมาเลย มาเลยพออ๋อ Battle Royale เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ ต่อยแม่งต่อยต่อย ต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยโอ้ยกูล่วงตามมันเฉยเลย อ๋อคือถ้าล่วงเวทีคือตายโอเคเกือบ ต่อยต่อยโอ้โอ้ยยายอุ้ยอันนั้นฟาดแรง เอ้ย โอ้ยนั่นไงกูล่วงเวทีแล้วกูตายทำไมเกมมันเล่นยากอย่างวะเนี่ย ต้องมาดูไอ้คนพวกนี้เล่น เขาเป็นคนไทยกันหมดเลยซึ่งผมก็ไม่รู้จักเขาหรอกไง สร้างห้องเล่นกับบอทได้ไหมกูไปเล่นกับบอทไหม สู้มันกระต่ายสู้มัน มึงมีสุดยอดอาวุธที่ร้ายแรงยิ่งกว่าขีปนาวุธอีกมึงรู้ตัวไหม มึงฟาดเขาทีเดียวเขากระเด็นออกแมปเลยอะจริง เฮ้ยไม่โดน หมุนหมุนมึง โหแม่งแท่งยาวขนาดนั้นมึงฟาดไปโดนเอ้ย lollipop นี่ว่ะเออตายแมวตาย เอาไม่ตายอ่ะ เออแมวตายหมาไม่ตาย มันโดนฟาดอีกทีนึงมันตายแล้วเนี่ยหมาผมว่า เพราะไอ้นี่มันแรงมากอะไอ้จอบอะไอ้ lollipop อะ มันก็ตีกันสิ แมวมันตายแล้วตีกัน อย่าเลยตามใหม่แล้ว เออ เออ เอ้ยเอ้ยพิษขึ้นมาแล้ว มันกำลังจะตายกันหมดเรากำลังจะตายกันหมดกระต่ายตายแล้ว ตาย ตาย เสียงแม่งแบบโคตรเกินตี เฮ้ยอยู่ที่โลแล้วอะไรอ่ะ เราจะชนะยังไง จะชนะยังไงเกมแม่งยิ่งเล่นยากอยู่เนี่ยกูต่อยยับเลย โอ้เมื่อกี้เซอร์ปิงเมื่อกี้เซอร์ปิงแม่ง dropkick ใส่หน้า โอ้ยมันซ้ำด้วยโอ้มึงกล้า dropkick ใส่กูเหรอกูดิ้นกูดิ้นกูดิ้น นี่ล่วงมาพร้อมกูเลยเป็นไงล่ะ อะไรวะเนี่ย ทำไมวะทำไมกูอ่อนใจวะเนี่ยตายพร้อมกูไปอีกโกดัก โอ้โห โอ้โหเอาเข้าไป โอ้โห มึงเก่งอย่างวะแมว แมวแม่ง pentakill เลยมั้งเนี่ยเมื่อกี้ กูอยากเล่นตาใหม่ละหมามันกระโดดตายเลย กูยังไม่รู้สึกถึงความสนุกของเกมเลยตอนเนี้ย ตายตลอดเลย รายการเราเลียวมากรายการเราเลียวมากเราจะเล่นโชว์ คลิปนี้คือคลิปเกมดีที่นำมาบอกต่อซึ่ง เล่นเกมแม่งเขาดูเสียไปเลย dropkick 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 โดนกู dropkick เข้าไปรู้สึกไง โอ้ยจิบหายแล้วจิบหายแล้วกูไม่อยากตายแล้วทำไมตอนกู เอ้ย เอ้ยกูจับไม่เป็นน่ะ แม่งเอ้ยเกมไม่ ทุกคนดูบอทเล่นไปนะทุกคนไม่ต้องดูกูเล่นแล้วตอนนี้ดูเหมือนไม่ได้ช่วยเลย สู้มันได้ไหมสู้มัน ตราบใดที่มันจะเป็น demo แล้วยังไม่ต้องเสียตังค์ผมจะเล่นต่อไป เพราะตอนนี้คือ นั่งซื้อ Among Us ไปซื้อ Fall Guys ซื้อนู่นซื้อนี่มาเล่นแม่งไม่เหลือเงินแล้ว แต่ผมว่าเกมนี้ก็น่าจะเหลือ ราคาไม่น่าจะแพงนะ ซื้อ Phasmophobia มาเล่นไหม น่าสนใจ กูคุยกับใครวะเนี่ย ฟาดแม่งล่วงไปพร้อมกันเลยโอ้ตายแรดตายโอ้ตายกันหมดเลย ทำไมบอทมันเก่งจังวะ บอทยังเก่งกว่ากูคิดดู แม่งเอ้ยใครทำกูไว้เฮ้ยปืน แม่ง drop kick อย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากูตื่นไอ้ตีมตื่นกูวิ่งแล้วกูวิ่ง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  เอ้ยอย่าอย่าอย่า อี เอ้ย อ๋อมันคือเล่นจนกว่าจะมีใครเป็นผู้ชนะนี่วะแล้วคือกูอยู่ที่6เอ้ยเอ้ย drop kick drop kick ไม่ได้ drop kick ไม่โดน กูวิ่งช้าก่อนกูวิ่งชาร์จเอ้ย เฮ้ยทำไมบอทมันเก่งอย่างขอบคุณมากบอทที่ไว้ในชีวิตกู มีปืนอยู่นี้มันมีปืนอยู่นี้จำได้จำได้ กูได้อาวุธแล้วกูได้อาวุธแล้วพวกมึงเตรียมตัวตายเตรียมตัวตายเตรียมตัวตาย เตรียมแบกเอ้ย อย่า อย่าให้โอกาสให้โอกาส กูเริ่มไม่สนุกแล้วกูทนไม่ไหวแล้วนะ กูทนไม่ไหวแล้ว แกพิษลมควันแม่งให้ตายหายหมดเลยกูอยากชนะบ้าง โอ้บอทตายบอทแม่งกลายเป็นศพไปแล้ว ว้ายเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ข้างบนน่ะมันอยู่ข้างบนน่ะมึงหยุดไฟกันได้แล้ว โอ้มันกำลังจะตายอ้าว กระต่ายชนะเฉยเลย แล้วกูยังอยู่อันดับ6อันดับเดิมลาว6เดี๋ยวกูจะ drop kick ใส่มัน เฮ้ย drop kick drop kick drop kick นี่ headbutt แม่งเลย โอ้แข่งโป๊กเลยกู นี่กูเต้นไว windmill windmill b-boy b-boy โอ้โห กูจะน็อกเพราะกิ้งไปกิ้งมาแหละ เอ้ยระเบิดระเบิด วิ่งมา drop kick drop kick อย่า นี่กูตื่นแล้วกูตื่นไอ้ตีบตื่นไอ้ตีบตื่น โอ้ยทำไมมันเก่งจังวะ ตีบตื่นตื่นเอ้ยเอ้ยเหลือ2คน โอกาสที่ผมชนะยังมีอยู่ ผมจะอยู่ฝั่งนี้ผมจะอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ เฮ้ยโอ้ เฮ้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะมาดิ มึงเข้าดงพิษไปไง ไม่อยู่นั้นตรงนี้โดนพิษน้อยตรงนี้โดนพิษน้อย โดน พิษเยอะใช่ไหมล่ะ นี่ไง โอ้ชนะตาแรกทุกคนโอ้ชนะแล้วโอ้ภูมิใจใครทำอะไรไม่แบตไม้แบตไม้แบตไม้ตียุง ไม่ใช่ ไม่เอาแม่งแล้ว ไอ้กระต่ายนี่ก็แค้นกูจังเลย โอ้โดนไฟช็อตด้วยโอ้ โคตรปั่นเลย เชียดเอ้ยคอมโบตายเลย ไอ้คอมโบกับแรดเมื่อกี้ อย่าแรดอย่าดอมคิก โอ้ไฟช็อตโอ้เข้าไปโอ้ไฟช็อตกันหมดเลยโอ้ กูจะตายเพราะไฟช็อตนั่นแหละ นี่ไง โอ้ยไม้ตียุงหายไปแล้วกูจะหยิบตั้งแต่ต้นเกม หยิบกำลังหยิบได้แล้วมีอาวุธแล้วโว้ยมีอาวุธแล้ว นี่ไงนี่ไง นี่นี่ นี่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  ทำไมมันเอาไม่ออกวะ ไม่กระทืบกระทืบตายฟรีกระทืบตายฟรีไอ้ปล่อยปล่อยปล่อย ไอ้ตายมันยังไม่ตาย อ้าว ยังไม่ตายเหรอ อุ้ยเห็นบัตรไม่โดน นี่ไอ้ ตายเอ้ย กูเล่นเป็นแล้วโว้ยกูเล่นเป็นแล้ว เฮ้ยหมอกเต็มเลยไม่นะ โอ้คนเล่นเป็นจะตายแล้ว เก็บบัตรเฮด อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ตายตายตายเถอะตายเถอะไม่รอดแล้วแหละตายเถอะ ตายเถอะ เอือ กูปีนไม่เป็น เกมแม่งอย่างนาน แม่ง เอ้ย อะไรตั้งไหนพวกมึงเนี่ย อะไรตั้งไหน อะไร แล้วไอ้ตายก็แค้นกูจังเอ้า drop kick drop kick drop kick ว้าไม้ตียุงฟาดกูดับเลย เอ้ย drop kick ไม่มี drop เอ้ยระเบิด โอ้ย อะไรอะไร ยกกูทำไมยกกูทำไม ยก โอ้โห ไม่นะอย่าอุ้ม วิ่ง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 หนีวิ่งหนีโอ้โห เฮ้ย drop kick ลืมกดกระโดดแต่ก็ต่อยมันร่วงได้ โอ้ยโดน drop kick ใส่ ไอหมาเวน โอ้ใครแม่งยิงอะไรมาวะ drop kick drop เฮ้ยปืน โอ้ยทำอะไรไม่ได้เลย อะไรร่วงไปตายพร้อมกูนี่อะไรอะไรอะไร ไม่ตายไอแมวตัวนั้นไม่ตายอ่ะ แล้วคือไอ้แรดแม่งยังเก่ง มึงเป็นบอทจริงไหมนี่ โอ้เอยหลับกันหมดเลยโอ้ย โอ้ยเกมนี้จะจบตอนนี้ไม่ได้นะไม่นะคนเก่งโอ้ไปช็อตตายกันหมดเลยเออ ไม่นะเกมจะจบตอนนี้ไม่ได้ยังอยากเล่นอยู่ อย่าให้แมวชนะ ไม่ทันแล้วแมวชนะแล้วหมาแม่งโดดลงไปเอง โอ้แพ้แล้วโอ้ไม่นะเกมจบแล้ว โอเคเอาเป็นว่าหลังจากเราเล่นไปเกมเดียวเราชนะครั้งเดียวแล้วเราก็ แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยตัวกูอยู่ไหน drop kick drop kick ออกจากฉาก drop อยู่ไหนวะเนี่ยตัว เอ้ยเราวิ่งชนฉากได้ไหมแล้วตัวกูหายไปไหน โอเคทุกคน งั้นวันนี้คงมีแค่นี้แหละเกมแม่งไม่มีอะไรเลยตอนนี้ โอเคครับถือว่าเกมนี้สนุกมากครับไปหาโหลดมาเล่นกันได้ครับผมเป็นเกม ที่ชื่อ Party Animal นะหาได้ใน Steam ตอนนี้เป็นเกมฟรีอยู่นะครับผมทุกคน
And her gold is not in her. She's a